แอฟ-ทักษอรใส่ชุดนี้ทำห้างแทบแตก เป็นอีกหนึ่งสาวที่มีภาพลักษณ์สุด perfect สำหรับนักแสดงและพิธีกรสาว แอฟ-ทักษอร ซึ่งภาพจำในสายตาของใครๆหลายคน ก็มองว่าเจ้าตัวนั้นเป็นสาวหวาน เรียบร้อย พูดเพราะ แต่หลังจากที่สาวแอฟมาให้สัมภาษณ์ตามรายการต่างๆ ว่าที่จริงเป็นคนแสบซนไม่เบา ก็ยิ่งทำให้หลายคนตกหลุมรักมากยิ่งขึ้นไปอีก แถมช่วงหลังมา เรื่องการแต่งตัวของสาวแอฟก็ยังมีมุมเซ็กซี่ไม่เบาอีกด้วย ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้แอฟ-ทักษอรเผยลุคออกงานที่ทำให้ใครหลายคนถึงกับตะลึงในความสวย ตั้งแต่หัวจรดเท้าเพราะเจ้าตัวมาในชุดเดรสยาวสีโอรส ด้านหน้าว่าแซบแล้วเพราะมีการผ่าหน้า โชว์ช่วงอก แต่ด้านหลังยิ่งเพิ่มระดับความแซบทะลุปรอทเพราะชุดแหวกโชว์ทั้งแผ่นหลัง ด้านแฟนคลับหลังที่เห็นสาวแอฟในลุคนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่สวยออร่าจับมาก ดูแพงดูดีมีระดับจะเอาอะไรมาต้านบอกเลยลุคนี้ 100 คะแนนเต็ม ขอขอบคุณภาพแอฟ-ทักษอร ภาพแหล่งข้อมูลข่าว News in Thailand ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ